มีเรื่องนี้ ไม่ได้เกิดกับลูซังนะแต่มีอาจารย์ลูซังเขาเล่าให้ฟังนะคือ เขาอยู่บ้านเขาก็อยู่กับแฟนนะแล้วก็มีแม่เขาอยู่ด้วยอีกคนก็อยู่กัน3คนมีคืนนึงนะฮะตื่นมาตอนกลางดึกหิวน้ำแปลกๆตื่นกลางดึกแล้วรู้สึกหิวน้ำคอแห้งอะไรเงี้ยแฟนจารย์ก็เขาก็หลับไปแล้วเนาะแต่ก็แบบ ก็ค่อยๆเดินออกมา ลงมาชั้นล่างตู้เย็นอยู่ชั้นล่างนะจะมาเปิดน้ำกินก็เดินมาแบบแสงสลัวๆจากนอกบ้านที่บ้านกระจกเยอะแบบแสงข้างนอกก็พอเข้ามาอยู่ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้อะไรอย่างงี้ เดินไปพอเดินไปถึงตู้เย็นนะ เปิดตู้เย็นครับเปิดไม่ออกฮะ จางเขาแบบเฮ้ยตู้เย็นมันเปิดยากขนาดนี้เลยเหรอ แต่เขาออกแรง หนักมาก ออกแรงเสร็จปุ๊บเปิดประตูตู้เย็นได้ แล้วก็มีเสียงโอดครวญขึ้นมา
อืม
ปรากฏว่าฮะ เปิดตู้เย็นมากระแทกหน้าแม่ฮะ
ว่า แย่ว่ะ แย่ แต่ทำไมแม่มาไม่ไม่เสียง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเปิดไฟฮะนะฮะ
ใช่เปิดไฟเปิดไฟใช่
มีอีกเรื่องนึง
อ่าอ่าอ่า
สมัยเรียนอีกแล้วฮะ
สมัยเรียนว้าว
เป็นเรื่องกลางคืนอีกแล้วก็ไปตัดโม่ของเพื่อนอีกแล้ว
อืมคนเดิม
คนเดิมฮะเรียกว่าทำงานกันเป็นกลุ่มแค่ 4-5 คนอะไรเงี้ยก็อยู่หอห้องเดียวกัน
อ่า
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมว่าเอ้ยเราต้องไม่ได้ละเราอยากพ่นสีอ่ะ อยู่หอแล้วทีนี้คือพ่นในห้องมันก็ไม่ได้แล้วแบบระเบียงก็ไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยต้อง บอกเพื่อนเอ้ยหน้าหอน่าจะโอเคอยู่มั้งน่าจะพ่นได้ก็เลยแบบลงมากับเพื่อน2คน ถือโมเดลที่ตัดเอาไว้พร้อมสีกระป๋องสเปรย์ พอลงมาเสร็จปุ๊บก็อยู่เพื่อนก็หยิบหนังสือพิมพ์มารองกล่องมากั้นอะไรแบบนี้ พ่นสีปรื๊ดปื๊ดปรื๊ด พ่นเสร็จแล้ว กลิ่นสีสเปรย์เนาะกลิ่นแบบแรงใช้ได้ในนี้ก็เลยแบบบอกกับเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยววางทิ้งไว้ตรงนี้แหละให้มันสีมันแห้งแล้วมาค่อยมาหยิบไปเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วนี่ก็กลับขึ้นไปตัดนั่งตัดโม อีกส่วนหนึ่งไปเรื่อยๆเอ้ย น่าจะแห้งแล้วเนาะสี เราก็ตัดมาสักพักแล้วลงไปดูกันดีกว่า พอลงไปถึงปุ๊บ กลายเป็นโมที่ยังไม่ได้พ่นสี เกิดอะไรขึ้นลงมาแบบเฮ้ย เดี๋ยวก่อนตะกี้พ่นสีไปแล้ว เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ย ใช่เปล่าวะเพื่อนอีกคนก็แบบแน่เลยว่ะแล้วเราก็มองซ้ายมองขวาได้ยินเสียงหัวเราะ
อ่า
เสียงหัวเราะของผู้หญิงอยู่ในมุมมืด แน่ๆเลยอ่ะ แน่ๆเลยอ่ะ ต้องการ confirm สมมติฐานของทั้งคู่ฮะ เดินไปดูฮะเจอเพื่อนผู้หญิงอีกกลุ่มมาหยิบโมไปซ่อน
やっぱりโถ อีเพื่อนเลว
เรื่องทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นี้
พอมาคิดดูว่าลูซังทำไมเวลาเราเจอผีอะต้องไปเจอแบบผู้หญิงผมยาวๆคือผู้หญิงผมสั้นเขาขึ้นสวรรค์หมดแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิต้องแบบว่าใส่ชุดขาวด้วยนะแบบ ไม่กลัวเลอะหรือไงหรือบางทีก็แบบมาเป็นนางรำใส่ชฎาแต่งหน้าจัดๆเล็บยาวๆอะไรอย่างงี้ก็แบบ เฮ้ยผีนี่ก็มีเวลาเมคอัพด้วยนะ
แล้วทำไมเวลาเราเจอผีเราถึงจะเจอผีผู้หญิงอะไม่เจอผีผู้ชายเลยอะ
นั่นที่แบบเจอผีผู้ชายน่าจะน่ากลัวกว่าเยอะนะแบบถ้าสมมตินึกภาพดูนะมองไปแบบ ที่มืดๆป่าต้นกล้วยอะไรเงี้ยแล้วเจอแบบ ผู้ชายแบบ ใส่ผ้าเตี่ยวตัวล่ำๆอะไรเงี้ย
น่ากลัว
มาอะไรนางลงนางรำผีผมยาวชุดขาวอะไรแบบบางทีมีนี่เลยแบบผียายนั่งรถเข็นอะไรเงี้ยแบบ ยายน่ากลัวตรงไหนวะ
ไม่ได้ลบหลู่แค่กำลังสงสัยว่าทำไมถึงมีผู้ชายเลย
ถ้าใครเป็นผีก็ลองคอมเมนต์มานะฮะอยากรู้อยากรู้
เดี๋ยว